ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และใครที่ชอบดูลุงบ๊วยก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่า FC ลุงบ๊วยนะไม่งั้นแล้วก็ไออุลตร้าแมนไอยาวนี่มันจะเอาลุงบ๊วยไปอยู่ในยานนะเฮ้ยไอแกตายไปซะแกอีกแล้วเหรอเนี่ยฉันเบื่อขี้หน้าแกยาเฮ้อขอบคุณทุกคนมากที่กดไลค์และในที่สุดมันก็เป็นเพื่อนของลุงบ๊วยอะนะ ไปชมกันเลย เอ้ยเช้าเลยเหรอเนี่ย เอ้ยโคตรง่วงเลยอ่ะวันนี้ผมง่วงจริงนะเนี่ยนี่คือแบบตี 1แล้วอ่ะนะใครมาเคาะประตูบ้านผมวะเนี่ย สวัสดีครับมีใครอยู่ข้างในไหมเฮ้ยเดี๋ยว คุณทหารมาทำอะไรครับเนี่ย พอดีว่าฉันมีเรื่องนิดหน่อยนะเฮ้ยเดี๋ยวคุณทหารไม่ต้องแบบว่าถือปืนแบบจ่อหัวผมขนาดนั้นก็ได้นะผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะ ฉันไม่ได้ที่จะมาหาแกมีคดีอะไรนะคือว่าจะบอกให้รู้ว่าคือมันมีมนุษย์ต่างดาวคือมันมาจากไหนไม่รู้นะคือฉันอยากให้แกช่วยหน่อยนะฝากแค่นี้แหละหัวหน้าฉันเขาฝากมานะฉันจะไปละเฮ้ยไปเลยเหรอ เจอกันหน้าโชคดีล่ะ เกิดอะไรขึ้นอีกวะเนี่ยโอ้โหเกาหัวแป๊บอะไรอะเกิดอะไรขึ้นเอเลี่ยนหรือยังไงมันมาได้ยังไงอะทุกคน โอ้ยโคตรง่วงเลยอะมีอะไรให้กินหรือเปล่าวะเนี่ยทุกคน โอ้ยมีเค้กสักก้อนนึงก็ยังดี ไอ้ขอหิวเดี๋ยวไปหาลุงบ๊วยดีกว่าอะไรอีกวะเนี่ยเฮ้ยเจทีวีดูร้านฉันสิดูดิฉันว่าซื้ออุปกรณ์มาลงทุนเพียบเลยนะเนี่ยโอ้โหดีใจมากเลยอะนะปู่จานแกดีใจอะไรวะไม่ใช่ผมมึนผมยังไม่ได้นอนว่าแต่ ข้างหลังปู่จานนั่นคืออะไรอะฮะ อะไรเหรอเอ้ยผมรู้สึกว่าผมเห็นยานอะไรไม่รู้อะนะข้างหลังปู่จานอะ หรือว่าที่ฉันได้ยินเสียงเมื่อวานที่แบบดังกระหึ่มนี่น่าจะเป็นอะไรตกบนแบบเมืองของเราหรือเปล่าเนี่ยฮะ นั่นน่ะสิน่ากลัวแล้วน่ะเฮ้ยผมว่าเรื่องนี้มันต้องมีเอเลี่ยนอะไรสักอย่างนี่แหละนะแล้วเมื่อกี้นะมีทหารแบบมาหาผมด้วยนะ ใช่เหรอเฮ้ยระวังตัวให้ดีด้วยนะเฮ้ยฉันอุตส่าห์ลงทุนนี่นะมันจะมาแบบทำลายเมืองของเราหรือเปล่าวะเนี่ยไม่เป็นไรปู่จานเดี๋ยวผมไปหาลุงบ๊วยก่อนต้องไปคุยกับลุงบ๊วยหน่อยละสวัสดีครับลุงบ๊วย เอ้าเจทีวีมาพอดีเลยฉันอุตส่าห์จะตามหาแกนะเฮ้ยวันนี้ฉันมีงานให้แกทำมานะ งานอะไรปู่จานเอ้ยไม่ใช่ลุงบ๊วย พอดีว่าฉันกำลังทำอาวุธที่แบบว่ามันเป็นอาวุธแบบพิเศษอะมันเป็นคาถาที่มันสามารถใช้พลังไฟพลัง สายฟ้าอะไรได้อะนะแต่ว่าตอนนี้ฉันมีแค่คาถาแต่ว่าไม่มีพลังอะนะฉันอยากให้แกไปขุดที่เลี่ยมข้างนอกข้างในน่ะฉันไม่ค่อยว่างดูดิฉันทำอยู่เนี่ยนะอุ้ย หรือว่าคาถาไฟคาถาน้ำแข็งโอ้อะไรวะเนี่ยเพียบเป็นหมดเลยว่าแต่ลุงบ๊วยเฮ้มีอะไรเหรอ วันนี้นะมันมีทหารใครไม่รู้อะลูกน้องของใครผมไม่รู้เหมือนกันนะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นฮะบอกลุงบ๊วยมาเดี๋ยวลุงบ๊วยจัดการให้อาวุธของลุงบ๊วยเนี่ยบอกเลยนะมันสามารถสู้กับใครก็ได้แต่ว่าลุงบ๊วยยังสร้างไม่เสร็จนะคือว่ามันมีเอเลี่ยนอะไรไม่รู้นะมาอยู่ในเมืองของเราน่ะอ๋อหรือว่าเสียงของเมื่อคืนแน่เลยที่ลุงบ๊วยได้ยินนะแต่ลุงบ๊วยไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ว่าเราต้องไปดูแล้วล่ะนะผมก็ว่างั้นนะลุงบ๊วยเอ้ยหรือว่าลุงบ๊วยไม่ดูดีกว่าแต่ว่าตอนนี้ช่วยลุงบ๊วยหน่อยลุงบ๊วยต้องการ
Okay.
ได้ครับลุงบ๊วย แล้วไหนอาวุธอ่ะลุงบ๊วย นี่ไงอาวุธเอาผมได้มาละอีเตอร์ แล้วตีผมทำไมเนี่ยโทษทีพอดีว่าวันนี้ฉันไม่ค่อยแบบว่าเต็มที่เท่าไหร่นะเอาละไปทำซะได้ครับผมต้องไปขุดอะไรวะเนี่ยผมโคตรง่วงอ่ะโคตรง่วงจริงนะทุกคนตอนนี้คือเป็นเวลาแบบว่าตี 2ผมมาอัดคลิปมันเนาะโอเคตอนนี้คือผมกำลังขุดลิเธียมนะแต่ผมสงสัยมากเลยอ่ะไอ้นั่นอ่ะมันคืออะไรอ่ะยานของใครไม่รู้อ่ะนะผมว่าผมต้องไปสำรวจว่ะโอเคตอนนี้ผมต้องทำงานให้ลุงบ๊วยก่อนแล้วกันนะทุกคน
Okay.
เพื่อนของฉัน ฉันรักเพื่อนของฉันใครมาจับเพื่อนของฉันไปวะเนี่ยเสียงใครร้องไห้แถวนี้วะ ลุงบ๊วยก็ได้ยินนะเสียงใครวะน่ะนั่นน่ะสิ ช่วยฉันด้วยนะไม่มีใครช่วยฉันเลยเกิดอะไรขึ้นน่ะ ลุงบ๊วยว่าน่าจะเป็นไอเด็กนี่หรือเปล่าว่าข้างบ้านเราน่ะ ผมว่างั้นนะเดี๋ยวลองไปหาดูสิเกิดอะไรขึ้นน่ะ เพื่อนของฉันมันหายไปนะใครมาจับเพื่อนของฉันน่ะสวัสดีครับ ไอ้นี่นายช่วยฉันด้วยนะเกิดอะไรขึ้นเนาะ พอดีว่าเพื่อนของฉันน่ะคือเพื่อนที่แบบว่าเล่นบาสเกตบอลด้วยกันหรือว่าต่อยมวยด้วยกันนะมันได้หายไปอ่ะมันถูกเอเลี่ยนจับตัวไปอ่ะนะ จับตัวไปอย่างนั้นแล้วอะฮะคนนี้อ่ะนะ คนนั้นไม่เกี่ยว ก็นึกว่าคนนี้ถ้าทรงเกียนอย่างนี้ผมไม่ช่วยอะนะ ช่วยฉันด้วยนะแต่ว่าฉันไม่ได้ทรงเกียนอย่างนั้นนะฉันไม่มีผมเลยล่ะ อ๋อเพื่อนคนนี้อะนะใช่เอ้ยเขาถูกจับอะไรวะเนี่ยและแกเห็นอะไรข้างหน้าบ้านเราไหมน่ะผมก็สงสัยเหมือนกันนะมันคืออะไรอะนะเฮ้ยเดี๋ยวไว้ขอกลับบ้านก่อนนะรู้สึกว่าไม่ค่อยจะอยู่ตรงนี้แล้วว่ะ เอ้ยลุงไว้แก นี่คือขี้กลัวเหรอวะนะฮะ ไม่มีอะไรหรอกครับเดี๋ยวผมจัดการให้ละกัน ขอบใจมากนะจัดการให้ด้วยละได้ครับโอเคลุงบ๊วยผมโอ้โหคัดที่อย่างนี้เลยเหรอวะเนี่ยเฮ้ยลุงบ๊วยเฮ้ยฉันกลัวฉันไม่เอามันคือยานอะไรอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมจัดการให้ละกันว่าแต่ลุงบ๊วยมีอาวุธให้ผมอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะแต่ว่าผมชอบไอ้นี้มากเลยอ่ะลาวเอ้ย โอเค
Okay.
แกฝากด้วยนะ เดี๋ยวฉันคอยให้กำลังใจข้างหลังละกันแต่ว่าลุงบ๊วยไม่อยากไปหรอกนะโอ้ยโอเคเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าผมไปสำรวจเสร็จละเราไปหาอะไรกินกันนะ ได้ น่ากลัวชะมัดเลยละยานอะไรวะเนี่ย โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปดูก่อนแล้วก็ว่ามันคืออะไรมันคือยานอะไรอะทุกคน เกิดอะไรขึ้นเครื่องบินของฉัน เฮ้ยนี่ยานของฉันมันตกที่นี่ได้ไงเนี่ยหรือว่าเพลิงของฉันมันหมดไปอย่างนั้นเหรอนี่เราอยู่ที่ดวงไหนวะเนี่ย เอาละสงสัยว่ายานของฉันน่าจะพังแน่เลยอะนะโอเคฉันคงต้องไปหาเชื้อเพลิงสักนิดนึงล่ะนะ เฮ้ยโถ่เอ้ยเฮ้ยนี่ไงเชื้อเพลิงเฮ้ยฉันหวังว่าฉันคงจะได้ใช้ยานของฉันเหมือนเดิมอะนะโอเคเราต้องขุดก่อนนะเอาละนี่ฉันได้เชื้อเพลิงแล้วฮ่าฮ่าฮ่าหรือว่าไอ้นี่มันคือยานอะไรวะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวนะรู้สึกว่ามันจะมีเอเลี่ยนที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนในบนโลกใบนี้ด้วยนะเฮ้ย ผมรู้สึกว่า เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอะ ตัวสีแดงๆหรือว่ามันคือเฮ้ยเดี๋ยวนะผมรู้สึกว่าไอ้ตัวนี้มันผมเคยเห็นในการ์ตูนตอนที่ผมยังเด็กๆกันนะมันคือตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ยผมกลัวว่าแล้วดูในยานนี่คือยานเหรอวะเนี่ยมีแต่เอเลี่ยนอะไรไม่รู้อะหรือว่าผมว่าน่าจะเป็นคนนี้แน่เลยที่เป็นเจ้าของอะนะเฮ้ยฉันพร้อมที่จะกลับไปละ อ้าวเฮ้ยนี่ใครอะ เฮ้ยนี่มันเอเลี่ยนอย่างนั้นเนาะเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่คุณเป็นใครวะเนี่ย ว่าแต่แล้วคุณล่ะเป็นใคร พอดีว่าฉันมาเก็บเชื้อเพลิงอยู่ที่นี่นะและแกมาที่นี่ได้ไงอันนี้คุณเป็นอุลตร้าแมนอย่างนั้นเนาะฮะแกรู้จักฉันได้ไงอ่ะ แกตายซะเฮ้ยใจเย็นนะเฮ้ยฉันจะฆ่าแกเฮ้ยนี่นายเป็นอุลตร้าแมนนี่ผม FC นายเลยนะนายแกจะฆ่าผมได้ไง ตายไปซะไอ้มนุษย์ต่างดาวแกนั่นแหละมนุษย์ต่างดาวนี่นะนี่โอ้ยมีพลังด้วยเหรออู้ กับตายเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันโหดจังวะเนี่ยทุกคนมันมีพลัง เฮ้ย เป็นไงอ่ะโอ้เมื่อกี้อุลตร้าแมนท่าตายของมันนี่คือแบบว้าวทุกคนเห็นไหมครับเฮ้ยว่าแต่ตอนนี้รู้สึกว่า เฮ้ย ผมจะกลายร่างเฮ้ยผมสามารถกลายร่างเป็นอุลตร้าแมนได้ครับทุกคนชิคเคโอ้โหแต่ว่า แล้วผมจะทำยังไงดีกับยานของมันวะเนี่ยผมว่าผมต้องไปสำรวจก่อนนะว่ามันคืออะไรมั่งอะนะโหประตูของมันนี่อึดเหมือนกันนะเนี่ย นี่โอ้โหผมว่าผมต้องใช้อีเตอร์แล้วล่ะ ไหนดูซิโอ้บนยานของมันนี่คือมีเอเลี่ยนอะไรอะถ้าตัวนี้มันออกไปสู่โลกของเรานี่โลกของเรานี่ตายแน่ๆเฮ้ยผมขอหากล่องเฮ้ยขนมปังที่ผมชอบโอ้โหโคตรจะดีว่าแต่อันนี้มันคืออะคาถา เฮ้ยนี่มันคาถาที่ลุงบ๊วยผมกำลังทำอยู่นี่ไอ อุลตร้าแมนนี่มันมีอันนี้ได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยกลับบ้านดีกว่าครับทุกคนผมว่านะเฮ้ยไปเหอะ แต่ว่าจากที่ผมไปดูแล้วอะนะมันไม่มีตัวมนุษย์เพื่อนข้างบ้านของเราที่ถูกจับไปอะนะเฮ้ยช่างมันเถอะไปหาลุงบ๊วยดีกว่าลุงบ๊วยลุงบ๊วยครับ อะไรนะฮะไอเจทีวีลุงบ๊วยดูผมสิฮะอะไรนี่นะนี่ผมกลายเป็นเฮ้ยนั่นมันเอเลี่ยนเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นนี่มันคืออุลตร้าแมนเลยนะเนี่ยลุงบ๊วยใช่เหรอนี่มันสามารถปล่อยพลังได้ด้วยเป็นไงโคตรเจ็บเฮ้ย สเกตมีพลังได้ไงวะเนี่ยฉันอุตส่าห์หาพลังนี้มันนานมากเลยนะเนี่ยลุงบ๊วยรู้ไหมครับผมไปสำรวจยานนั้นมานะมันมีเจอตัวนี้ด้วยนะแล้วก็ผมก็ฆ่ามันแล้วผมก็ได้ไม้คทาฮะนี่มันคทาที่ลุงบ๊วยกำลังสร้างอยู่อีกด้วยนะเอ้ยขอได้ไหมน่ะไม่ได้ครับ โถ่เอ้ยแล้วมันตายหรือยังผมว่ามันน่าจะตายแล้วนะผมไปดูยานของมันน่ะ ตัวเอเลี่ยนอะไรไม่รู้นะแปลกๆทั้งนั้นเลยนะเฮ้ยน่าสนใจนะลุงว่าอยากไปดูด้วยนะเฮ้ยแมวนะลุงว่าเดี๋ยวตานี่ใครจะรับผิดชอบวะเนี่ยนั่นนะสิ นี่ผมให้ไปเฮ้ยขอบใจมากนะเดี๋ยวไปหาอะไรกินดีกว่า จะหาอะไรกินอีกวะเนี่ยอร่อยมันเนี่ยเฮ้ยช่วยฉันด้วยเสียงใครวะเนี่ย เสียงใครอ่ะ เพื่อนของฉันกำลังจะถูกฆ่าตายฮะคนนั้นแน่เลย ไปดูไปลุงบ๊วย ไม่นะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่นายเจอเพื่อนของฉันหรือยังเนี่ยฮะ ผมยังไม่เจอเลยอะนะ แล้วผมก็ไปสำรวจที่ยานแห่งนั้นด้วยนะแต่ว่าผมทำไมผมไม่เจอวะเนี่ย คือว่าไออุลตร้าแมนที่จับเพื่อนฉันไปน่ะมันตัวใหญ่กว่านี้อะนะ นายรู้ได้ไงน่ะเมื่อกี้ฉันเห็นนายกลายร่างเป็นตัวอุลตร้าแมนแต่ว่าอันนั้นมันแค่ตัวเล็กกันนะแต่ตัวจริงๆที่มันจับเพื่อนฉันไปมันตัวใหญ่มากเลยอ่ะ เฮ้ยโอเคงั้นเดี๋ยวผมจัดการให้เฮ้ยมันมีตัวที่ใหญ่กว่านี้ว่ะลุงบ๊วย เอาถึงหน้าที่ลุงบ๊วยที่ต้องกลับบ้านแล้วนะ โอ้อีกละโอเคผมว่ารอบนี้ผมน่าจะมีคาถาที่มันแบบว่าสู้กับมันได้อยู่นะมันตัวใหญ่กว่านี้งั้นเนาะขนาดตัวเล็กผมยังเกือบตายอ่ะแล้วนั่นอะไรอ่ะก้อนเมฆอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมไปดูซิมันคืออะไรฮะเฮ้ยผมว่านะหรือว่าเฮ้ยนี่ไงผมเห็นละหัวของมันเฮ้อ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 ฉันจะกินพวกแกแล้วฉันก็กลายร่างเป็นอุลตร้าแมนเลเวล 1000นะเฮ้ยนี่ไงผมเห็นละหัวโล้นๆอย่างนี้ ใครมาแอบส่องเราน่ะเฮ้ยนี่มันตัวอุลตร้าแมนเลเวล100หรือเปล่าเนี่ยตัวเมื่อกี้มันเล็กกว่านี้นะแต่ตัวนี้มันคือมันมีปีกด้วยนะเฮ้ยฉันต้องกลายร่างเป็นตัวอุลตร้าแมน 1000แกอย่ามายุ่งเฮ้ยมันมีคาถาด้วยเหรอมันมีพลัง นี่นะฉันอยู่นี่นะ มันไม่เห็นผมเฮ้ยมัน ผมว่าไอ้นี่มันน่าจะเป็นก้อนเมฆเหรอมันน่าจะทำอะไรสักอย่างนะทุกคนโอเคเอาละตอนนี้ผมแอบเฮ้ยมันหายไปเอ๊ะช่วยฉันด้วยนะเฮ้ย อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวนะนี่มันมาข้างหลังผมได้ไงอ่ะ ช่วยฉันด้วยนะมันจะทำอะไรไม่รู้นะ ใจเย็นเฮ้ยไหนไออุลตร้าแมนนี่นายเป็นตัวโอ้โหโคตรเจ็บมันมีพลังอะไรของมันวะเนี่ยฮะอุลตร้าแมนเลเวล100เหรอคิดว่าเจ๋งเหรอฮะเลเวล100ดีนะจะตายอยากจะรู้ว่าการตายของแกจะเหมือนเลเวล1หรือเปล่าดีนะดีนะดีนะเฮ้ยอย่าฆ่าฉันโดนพลังไปทีอุ้ยอุ้ยมันอึดได้ไงอ่ะ นี่มันไม่ตายเฮ้ยมันไม่ตาย ก็มาสิ นี่นะนี่นะนี่นะเฮ้ยคาถามันโคตรกากว่ะทุกคน แกฆ่าฉันไม่ได้หรอกว่าฉันคือเวล100อย่างนะนี่นะเวล100อย่างนั้นเนอะฮะเวล100เฮ้ย ฉันกำลังจะตายนี่เนี่ยมันอุลตร้าแมนโคตรจะกากเลยนะเนี่ย นี่นะอู้โดนนะสิเฮ้ยนี่แกมีพลังไม้คาถาของฉันได้ไงเนี่ย นี่มันคือคาถาที่ฉันได้ ฆ่าพวกน้องของแกยังไงล่ะ
คำหาพ่อมึงเลย
เฮ้ย นี่แกเป็นใครวะเนี่ยโคตรโหดเลยว่ะตบมือสิเฮ้ยเป็นไงอุ้ยแต่ว่าคาถาอันนี้มันโหดมากเลยและตัวของมันมันอึดมากเลยนะทุกคนอุ้ยแล้วตอนนี้ผมก็สามารถกลายร่างเป็นตัวอุลตร้าแมนเลเวล100อะนะ <laughs> โคตรเจ๋งเลยนะอุ้ยแล้วผมก็สามารถช่วยเพื่อนของเราได้ด้วยนะวู้ฮู้ ในที่สุดเอ้ยช่วยฉันก่อนสิฉันกำลังจะตายละ ช่วยเองเฮ้ยนั่นจะถือไม้ตีอยู่ทำไมวะนะฮะโอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะนี่คืออุลตร้าแมนเลเวล1กับเลเวล100นั่นเองนะโหการตายของเขานี่โคตรโหดแล้วก็โคตรเจ๋งมากเลยนะคลิปนี้คือแบบว่าผมอัดตอนดึกมากเลยนะก็อาจจะมีแบบว่าเสียงที่แบบว่าโคตรเหนื่อยล้าเอาเป็นว่าคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับว้าวกด sub ช่องวังทีวีด้วยฮะ